Part ของปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับ ขอเอาน้ำ ขอเอาเป็นเน้นๆเอาเป็นเนื้อไม่เอาน้ำเลยนะครับ ปฏิกิริยารีดอกซ์คืออะไรประเด็นแรกนะครับ ปฏิกิริยารีดอกซ์คืออะไร ปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับ ก็คือ ปฏิกิริยา ที่มีการถ่ายเทอิเล็กตรอน ที่มีการ ถ่ายเท อิเล็กตรอนนะครับ เกิดเป็นกระแสไฟฟ้า เกิดเป็นกระแสไฟฟ้า ปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับ ขอ recap อีกที ก็คือปฏิกิริยาที่มีการถ่ายเทอิเล็กตรอน เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมาครับ เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมา อันนี้คือนิยามของปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับ ขออนุญาตลบนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าปฏิกิริยาไหนเป็นรีดอกซ์ปฏิกิริยาไหนไม่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ทีนี้ ดูง่ายๆครับ แต่ว่ามันต้องใช้ความรู้ คือ ปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับครูขออนุญาตเขียนว่ารีดอกซ์นะตรงนี้ รีดอกซ์ จะมีตัวที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยน จะมี ตัวที่ เลขออกซิเดชันหรือ ON เปลี่ยน จะมีตัวที่เพิ่มหรือตัวที่ลดนะครับ ถ้าปฏิกิริยาที่ไม่เป็นรีดอกซ์จะไม่มีตัวไหนเลยที่มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยน อ่ะเรามาดูตัวอย่างนี่คือที่ครูเคยยกไปในชั้นเรียนนะครับ ก็คือปฏิกิริยานี้ปฏิกิริยาที่1กับปฏิกิริยาที่2ปฏิกิริยาที่1นะครับ Ca อยู่กับ O นะครับ แน่นอนอยู่แล้วเราเชื่อ O O เท่ากับ-2นะครับ Ca จะอยู่กับ O ให้เป็น0ได้ก็ต้องมีประจุเท่ากับบวก2ตัดมาที่น้ำนะครับ น้ำครูพูดเสมอเสมอเลย เฉพาะน้ำเนี่ยจะมีประจุเป็น0 H ในน้ำจะมีประจุเท่ากับบวก1 O ในน้ำจะมีประจุเท่ากับ-2ทำปฏิกิริยากันกลายเป็น CaOH2 นะครับ OH2 อ่ะ H มีประจุเท่ากับ บวก1 O เท่ากับ-2นะครับ แต่จริงๆนะครับ OH ตัวนี้เราสามารถจำได้เลยว่า OH ตัวนี้จะมีประจุรวมนะครับ OH ทั้งก้อนเนี่ยเท่ากับ-1ลองมาเช็คดู O ตัวนี้-2 H เท่ากับบวก1ถ้ามีแค่ O กับ H ประจุรวมของ O กับ H ก็จะเป็น-1บังเอิญทีนี้ OH ตัวนี้มี2ตัวนะครับ Ca ตัวนี้ Ca อยู่หมู่2ประจุก็เป็น2บวกพอดี ประจุเป็น2บวกพอดี2บวกบวกกับลบ1 2ตัวก็กลายเป็น0แสดงว่าก่อนทำปฏิกิริยานะครับ Ca มีประจุเท่ากับ2บวกหลังทำปฏิกิริยา Ca มีเท่ากับ2บวก ก่อนทำปฏิกิริยา O มีประจุเท่ากับลบ2มีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบ2หลังทำปฏิกิริยา O ก็มีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบ2 H ไฮโดรเจนนะครับมีก่อนทำปฏิกิริยามีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวก1หลังทำก็เท่ากับบวก1 O ตัวหลังที่เป็น O ของน้ำก็เหมือนกันลบ2หลังทำปฏิกิริยาก็เท่ากับลบ2เท่าเดิมนะครับ ไม่มีตัวไหนเปลี่ยนอย่างเนี้ยไม่ถือเป็นปฏิกิริยารีดอกครับเพราะไม่มีธาตุใดเลยที่มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยน แต่เรามาดูที่สมการที่2ครับสมการที่2 Zn บวก Cu 2กลายเป็น Zn 2บวกบวก Cu มาดูที่แรกครับ Zn ก่อนทำปฏิกิริยา Zn ไม่มีประจุนะครับธาตุใดก็ตามอยู่เดียวๆโดดๆอย่างนี้แล้วไม่เขียนประจุ ให้เป็น0 Cu นะครับถึงจะอยู่เดียวๆโดดๆก็จริงแต่เขามีประจุ2บวกแสดงว่า Cu ตัวนี้มีประจุเท่ากับ2บวก หลังทำปฏิกิริยาทีนี้หลังทำปฏิกิริยาก็คือด้านขวาของลูกศรนะครับ Zn มีประจุเท่ากับบวก2ส่วน Cu ครับไม่เขียนประจุแสดงว่าเท่ากับ0ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า Zn เนี่ยจาก0เพิ่มเป็นบวก2มีตัวเพิ่ม ในขณะที่ Cu จากบวก2กลายเป็น0มีตัวลด มีตัวลด มีตัวเพิ่มหรือตัวลดก็คือไม่เรียกออกซิเดชันเปลี่ยน แสดงว่าปฏิกิริยานี้ปฏิกิริยาที่2เนี่ยเป็นปฏิกิริยารีดอกนั่นเองครับนี่แหละดูกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ว่าข้อไหนเป็นรีดอกข้อไหนไม่เป็นรีดอก ทีนี้นะครับเราลองดู ตัวอย่างที่1 2 3 3ยกตัวอย่างมาแล้ว เอาเป็น1 2 4ก็ได้ ดูไปทีละตัวอย่างนะครับ เรามาดูว่าตัวอย่างไหนเป็นปฏิกิริยารีดอกบ้างอุ้ย ตัวแรกนะครับ S บวก O 2เกิดเป็น SO 2มาดูทีละตัวครับดูทีละพจน์ เราแยกพจน์จากเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ลูกศร มาดูพจน์แรกก่อนพจน์ของ S นะครับธาตุใดก็ตามที่อยู่เปล่าๆและไม่เขียนประจุธาตุนั้นมีประจุเป็นมีออกซิเดชันเป็น0ครับ ออกซิเจนก็เหมือนกันต่อให้เป็นธาตุเดียวนะครับต่อให้มีห้อยกี่ตัวก็ตาม ถ้าไม่เขียนประจุบวกแสดงว่า ไม่เขียนประจุบอกไม่ใช่เขียนประจุบวกโอเคเอาใหม่นะพูดผิดถ้าธาตุใดก็ตามอยู่เดียวๆโดดๆแล้วไม่บอกประจุว่าบวกหรือลบเท่าไหร่แสดงว่าธาตุนั้นเป็น0 แต่พอหลังทำปฏิกิริยาครับ มารวมกันทีนี้ พอมารวมกัน มันไม่ใช่ธาตุเดียวละเราต้องคิดแยกละ S กับ O แน่นอนครับ เราเชื่อ O เพราะว่า O อยู่ในกฎข้อที่ใกล้กว่า O ครับ O มีประจุเท่ากับ-2 -2 2ตัวเท่ากับ-4 S จะอยู่กับ-4ได้ S ก็ต้องเป็นบวก4S ก่อนทำปฏิกิริยาเท่ากับ0หลังทำปฏิกิริยาเท่ากับบวก4แสดงว่า S เนี่ยเพิ่ม ในขณะที่ O ออกซิเจนนะครับก่อนทำปฏิกิริยาเท่ากับ0หลังทำปฏิกิริยาเท่ากับ-2แสดงว่า O ออกซิเจนเนี่ยลดนั่นเองนะครับ เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ครูจะแนะนำให้เรารู้จักกับคำว่าตัว reduce และก็ตัว oxidize นะครับผม ตัว reduce คืออะไร ตัว reduce คือตัวที่เลขมันลดนะครับ ตัวที่เลขลด ตัว oxidize ก็โอ้ sorry เอาใหม่ เอาใหม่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 นะครับลบไปก่อนลบไปก่อน ตัว reduce คือตัวที่เลขมันเพิ่ม ตัว oxidize คือตัวที่เลขมันลด เลขมันลดนะครับ อย่างเช่นปฏิกิริยาข้างต้นครับ จาก0กลายเป็นบวก4แสดงว่าเพิ่ม ถ้าเพิ่มนะครับ แสดงว่าตัว reduce ก็คือ S ก็คือตัวที่เพิ่มก็คือ S นะครับ ตัว reduce ให้เป็น S ในขณะที่ตัว oxidize หรือตัวที่ลดลงนะครับ ออกซิเจนจาก0กลายเป็น-2แสดงว่าออกซิเจนลดลง ฉะนั้นตัว oxidize ก็คือออกซิเจนนั่นเองครับ ตัว reduce และตัว oxidize เนี่ย ถ้าเราสังเกตนะครับ เอาตัวที่เป็นสารตั้งต้นมาเขียนสตตมาเขียน นั่นเองอ่ะฮะจำไว้นะครับ <coughs> ครูพูดถึงสามครูพูดมาสามประเด็นแล้วนะ ตอนนี้ก็คือประเด็นแรกปฏิกิริยารีดอกปฏิกิริยารีดอกก็คือปฏิกิริยาที่สารในปฏิกิริยาเนี่ย มีตัวที่มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยน มีตัวที่เพิ่มหรือตัวที่ลด อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือตัว reduce ตัว reduce ก็คือตัวที่มีเลขออกซิเดชันเพิ่ม อย่างเช่นปฏิกิริยานี้ S นะครับ จากตอนแรกก่อนทำปฏิกิริยาเป็น0หลังทำปฏิกิริยามีประจุเท่ากับบวก2 S เนี่ยเพิ่มก็เป็นตัว reduce ในขณะที่ตัว oxidize นะครับ ประเด็นที่3ตัว oxidize คือตัวที่มีเลขออกซิเดชันลด อย่างเช่น O2 นะครับ หลังทำปฏิกิริยาเท่ากับ-2ก่อนทำเท่ากับ0แสดงว่าลดไป2ฉะนั้นตัว oxidize ก็คือ O นั่นเอง get นะพอเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกสักข้อนะครับ เอาเป็นข้อ2ก็ได้ ข้อ2ก็ได้ ข้อ2นะครับ NaH บวก H2O เกิดเป็น NaOH บวก H2 ตัวนี้นะครับ ปฏิกิริยานี้อาจจะยากหน่อย อ่ะเรามาแกะทีละพจน์นะครับ Na อยู่หมู่หนึ่งนะครับ Na ก็เลยเป็นบวกหนึ่ง ในขณะที่ H นะครับ มีประจุได้สองค่าคือบวกหนึ่งกับลบหนึ่ง จะเป็นบวกหนึ่งก็ต่อเมื่ออยู่กับโลหะ ซึ่งโซเดียมนะครับอยู่หมู่หนึ่งมีสมบัติเป็นโลหะดังนั้น H ตัวนี้ก็เลยมีประจุเท่ากับลบหนึ่ง น้ำครับน้ำทีนี้ H ในน้ำเท่ากับลบหนึ่งอยู่แล้ว เอ้ยเท่ากับบวกหนึ่งอยู่แล้วนะครับ O ในน้ำเท่ากับลบสองอยู่แล้ว มาดูโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ NaOH Na อยู่หมู่หนึ่งเท่ากับบวกหนึ่งตลอดกาล H นะครับ เท่ากับ บวกหนึ่ง O เท่ากับลบสอง ต่อมาครับ H ห้อยสอง จำได้ไหมเอ่ยธาตุใดก็ตามที่อยู่ตัวเดียวโดดๆ ไม่เขียนประจุ แสดงว่าธาตุนั้นเป็นศูนย์ เรามาดูทีละตัวครับว่ามีตัวไหนเพิ่มตัวไหนลด เราสังเกตดีๆนะครับ Na ก่อนทำปฏิกิริยาเท่ากับบวกหนึ่ง Na หลังทำปฏิกิริยาเท่ากับบวกหนึ่งแสดงว่าไม่เปลี่ยน H ก่อนทำปฏิกิริยาเท่ากับลบหนึ่ง หลังทำปฏิกิริยากลายเป็นบวกหนึ่งแสดงว่า H เนี่ยเพิ่ม ในขณะที่ H อีกตัวครับ ก่อนทำปฏิกิริยาเป็นบวกหนึ่งแต่หลังทำปฏิกิริยาเป็นศูนย์ แสดงว่าตัวเนี้ยมันลด นะครับ <coughs> ฉะนั้นข้อนี้นะครับ ก็เลยเป็นปฏิกิริยารีดอกข้อ2เป็นปฏิกิริยารีดอกนะ โดยตัวที่เพิ่มหรือตัว reduce ก็คือ NaH นะครับH ตัวที่เพิ่มอยู่ใน NaH ฉะนั้นเราต้องเอา NaH มาเขียนนะครับ ส่วนตัวที่ลดก็คือ H บวกH ที่มีประจุเท่ากับบวกหนึ่งในน้ำนะครับ กลายเป็น H 2ที่กลายเป็นศูนย์ฉะนั้นตัวที่ลดเราก็เอา H ที่อยู่ในน้ำมาเขียนก็เป็น H2O ครับผม เท่านี้เอง <coughs> นะครับ มีสองประเด็นหลักๆเท่านั้นแหละ คือถ้าให้สมการรีดอกมา อยากรู้ว่าเป็นรีดอกไหม เราก็ต้องทำการหาดูว่ามีตัวไหนในสมการมีเลขออกซิเดชันเพิ่มหรือลดหรือไม่ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่รีดอกแต่ถ้ามีก็เป็นรีดอก แล้วถ้ามีตัวที่เพิ่มเราจะเรียกว่าตัว reduce ถ้าลดเราจะเรียกว่าตัว oxidize ครับผม อ่าฮะประเด็นแรกเท่านี้ก่อนนะครับ ทีนี้ ครูจะพูดถึงเขาเรียกว่าครึ่งสมการ ครึ่งสมการ เอาเป็นสมการนี้ก็แล้วกัน จากสมการนี้นะครับ เราต้องเช็คดูก่อนเป็นสมการรีดอกไหม Ca ก่อนทำเท่ากับ0 Cl ให้2ไม่มีประจุเท่ากับ0หลังทำปฏิกิริยา Ca กลายเป็น2บวก หลังทำปฏิกิริยา Cl กลายเป็นลบนะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่า Ca จาก0กลายเป็น2เป็นตัวเพิ่ม ในขณะที่ Cl จาก0กลายเป็นลบ1แสดงว่าลด เป็นตัวลด ตัวลด ตัวเพิ่มเราเรียกอีกอย่างว่าตัว reduce reduce ตัวลดเราเรียกว่าตัว oxidize oxidize นะครับ ทีนี้ครึ่งปฏิกิริยาคืออะไร คืออย่างนี้ครับคำว่าปฏิกิริยารีดอกนะครับเขียนอย่างนี้รีดอก รีดอกนะครับ ถ้าเราแบ่งคำว่ารีดอกเนี่ยออกเป็นสองส่วนนะครับ จะแบ่งได้อย่างนี้คำว่า re d เนี่ย red เนี่ยคำว่า red กับคำว่า ox ซึ่งคำว่า red เนี่ยมาจากคำว่าปฏิกิริยา reduce ครับ reduce ขออนุญาตลบนะครับ เขียนผิด red เนี่ยย่อมาจาก reduce R E D U C E อ่านว่า reduce ส่วน OK ตัวหลังเนี่ยมาจากคำว่า oxidation ครับ reduce กับ oxidation ก็คือถ้าแปลง่ายนะครับ ในปฏิกิริยา redox เนี่ยมันจะสามารถเอามาแบ่งเป็นครึ่งปฏิกิริยาได้สองครึ่ง ก็คือครึ่งปฏิกิริยา reduce กับครึ่งปฏิกิริยา ox ครึ่งปฏิกิริยา reduction กับครึ่งปฏิกิริยา oxidation ผู้พูดผิดอีกแล้ว sorry นะครับ ไม่ใช่ครึ่งปฏิกิริยา reduce แต่ครึ่งปฏิกิริยา reduction เอาใหม่เอาใหม่ ครึ่งปฏิกิริยา reduction กับครึ่งปฏิกิริยา oxidation เบลอเบลอเบลอช่วงนี้ sorry นะครับ ปฏิกิริยา redox จะสามารถแบ่งได้เป็นสองส่วนก็คือ ครึ่งปฏิกิริยา reduction แล้วก็ครึ่งปฏิกิริยา oxidation แล้วสองตัวนี้มันต่างกันยังไงทีนี้ มาดูนะครับ ครึ่งปฏิกิริยาครูขออนุญาตลบก่อนนะ ชิบชิบครึ่งปฏิกิริยา หรือครึ่งสมการ oxidation นะครับ คือครึ่งที่มีเลข oxidation หรือ ON เนี่ย เพิ่ม ครึ่งสมการ reduction คือครึ่งที่ ON หรือเลข oxidation เนี่ยลด อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นปฏิกิริยานี้นะครับ ครึ่งปฏิกิริยา oxidation ของมันก็คือครึ่งของตัวที่เพิ่ม เราก็เอาแค่ตัวที่เพิ่มมาเขียนนะครับ ตัวที่เพิ่มคืออะไร คือ Ca กลายเป็น Ca 2บวกครึ่งสมการ oxidation เขียนครับ Ca กลายเป็น Ca 2บวก เท่านี้เลย แต่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เท่ากัน Ca ฝั่งนี้ประจุรวมเป็น0แต่ Ca ฝั่งนี้ประจุรวมเป็น2บวก ฉะนั้นเราต้องเติมอิเล็กตรอนเข้าไป เพื่อให้ประจุรวมมันเป็น0เท่ากัน ฝั่งที่เป็นออกซิเดชันเนี่ย เราจะบวกอิเล็กตรอนเข้าไปในฝั่งของสารผลิตภัณฑ์ หรือฝัดสารฝั่งขวามือนะครับ บวกอิเล็กตรอนเข้าไป อิเล็กตรอน1ตัวจะมีค่าเท่ากับ1ลบ แล้วเราต้องบวกกี่ตัวทีนี้ เราต้องบวกเท่ากับประจุที่มันเกินมา ฝั่งนี้มี0ฝั่งนี้มี2แสดงว่าเกินมา2บวก ฉะนั้นเราต้องเติมอิเล็กตรอนเข้าไป2ตัว เพื่อให้2บวกหักล้างกับ2ลบ และกลายเป็น0เท่ากัน Ca ฝั่งนี้เป็น0 Ca บวกกับ2อิเล็กตรอน ฝั่งนี้รวมกันเป็น0อย่างนี้นะครับ <coughs> อันนี้คือครึ่งสมการออกซิเดชัน มาดูที่ครึ่งสมการรีดักชันทีนี้ ครึ่งสมการรีดักชันก็กลับกันครับ เราเอาตัวที่ลดมาเขียน ตัวที่ลดในปฏิกิริยาข้างต้นก็คือ Cl ห้อย2กลายเป็น 2Cl ลบ เราเอามาเขียนเลย Cl ห้อย2กลายเป็น 2Cl ลบ จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้นะครับ เลขออกซิเดชันรวมของฝั่งนี้เป็นลบ เลขออกซิเดชันรวมของฝั่งนี้เป็น0ในทางเคมีนะครับ เราไม่สามารถเพิ่มประจุบวกให้อะไรก็ได้ เราไม่สามารถเพิ่มประจุบวกให้อะไรก็ตาม แต่ว่าเราสามารถเพิ่มประจุลบหรืออิเล็กตรอนได้ ฉะนั้นถ้าเราอยากให้สองฝั่งนี้มันเท่ากัน เราต้องบวกประจุลบเข้าไปในฝั่งซ้ายมือใช่ไหม เพื่อให้มันมีลบเท่ากันนะบวกอิเล็กตรอนเข้าไป นั่นเอง เท่านี้ครับ ฝั่งนี้ Cl ฝั่งนี้ Cl มีประจุเท่ากับ1ลบ แต่เรามี Cl 2ตัว ประจุรวมเลขออกซิเดชันรวมฝั่งนี้เลยเท่ากับ2ลบหรือลบ2แต่ฝั่งนี้นะครับ ประจุรวมเท่ากับ0แล้วเราบวก1อิเล็กตรอนเข้าไป1อิเล็กตรอนมีเท่ากับ1ลบ ฝั่งนี้มี2ลบ ฉะนั้นเราก็เติม2เข้าไป เพื่อให้มี2อิเล็กตรอน ฝั่งซ้ายจะได้เป็น2ลบ ฝั่งขวาจะได้เป็น2ลบ เท่านี้เองครับผม อันนี้คือเรื่องของปฏิกิริยาออกซิเดชันที่สามารถแบ่งได้เป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันและครึ่งปฏิกิริยารีดักชันครับ อย่างเช่น3ข้อนี้3ข้อนี้ที่ครูให้ทำเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสักข้อนะครับอุ้ย เดี๋ยวครูจะขออนุญาตยกตัวอย่างสักข้อ Cu บวกกับ Zn Cu บวกกับ Zn กลายเป็น Cu บวก Zn Cu ตอนแรกนะครับ ประจุรวมเท่ากับ2บวกหรือบวก2 Zn ตอนแรกเป็น0 Cu หลังทำปฏิกิริยาเป็น0 Zn หลังทำปฏิกิริยาเป็น2บวก ทีนี้ให้เราเขียน แบ่งครึ่งเป็นครึ่ง oxidation กับครึ่ง reduction เขียนครึ่งออกก่อนแล้วกัน ครึ่งออกก็คือครึ่งที่เพิ่ม แล้วก็เอาตัวเพิ่มมาเขียน ตัวที่เพิ่มของปฏิกิริยานี้ก็คือ Zn เพราะว่า Zn จาก0กลายเป็นบวก2เอามาเขียนเลย Zn กลายเป็น Zn 2บวก พอมาเขียนเป็น Zn 2บวกได้แล้ว ปรากฏว่า ฝั่งนี้ประจุรวมเป็น0ฝั่งนี้ประจุรวมเป็น2บวก เราเติมประจุบวกไม่ได้ เราเติมได้แต่ประจุลบทำยังไงให้มันเท่ากัน เราก็เติมประจุลบในฝั่งที่มากกว่า ก็คือบวกอิเล็กตรอนเข้าไปในฝั่งนี้ อิเล็กตรอน1ตัวมีประจุ1ลบ ฝั่งนี้มีประจุ2บวก จะทำให้กลายเป็น0ก็ต้องเติม2เข้าไป2อิเล็กตรอน Zn 2บวกบวก2อิเล็กตรอน ประจุรวมกันบวก2ลบ2กลายเป็น0ฝั่งนี้ Zn อยู่เดียวกลายเป็น0อยู่แล้วเท่ากันนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ปฏิกิริยา reduction reduction ก็คือปฏิกิริยาที่ ลดนะครับ ปฏิกิริยาที่มีการลดเลข oxidation ก็คือ Cu จากตอนแรก Cu มี2บวก หลังทำปฏิกิริยา Cu มี0ก็จะกลายเป็น Cu 2บวก กลายเป็นโอ้ sorry เขาเรียกว่าปากกาครูมันจะดีดๆหน่อย ถ้าเกิดเขียนตรงสุดหน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้ ประมาณ Cu 2บวกกลายเป็น Cu เฉยๆครับ Cu 2บวก กลายเป็น Cu เฉยๆ แสดงว่าฝั่งนี้มีเกินมาอยู่ทั้งหมด2บวก ฝั่งนี้เท่ากับ0เราก็ต้องเติมประจุลบในฝั่งไหนให้มันเท่ากัน ก็ต้องเติมฝั่งที่มันเป็นบวกเนาะ บวกเข้าไป2อิเล็กตรอน เพื่อให้2ลบบวกกับ2บวกกลายเป็น0 Cu ฝั่งนี้กลายเป็น0อยู่แล้วจะได้เท่ากันนั่นเองครับ โอเคครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้รีบทักมาบอกครูนะครับ อย่าปล่อยให้มันค้างคาไปนานแสนนาน โอเคไหม ถ้าเราอยากทบทวนนะครับ ให้เรา ลองทำข้อ2และข้อ3ซึ่งข้อ2และข้อ3เนี่ยครูเคยพาทำแล้วในแบบฝึกหัดในสมุดของเรานะครับ เราสามารถไปทบทวนได้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พอเท่านี้ก่อนครับ